สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันงานนะครับ มื้อนี้เฮาตั้งเวทีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องครับ ขออนุญาต
แต่ว่าป๊าด ตั้งเวทีแล้วมาคือแหล่เศร้าเหงามาแท้บาดนี่
ได้กรุณาทราบนะครับ
ทำไมต้องเจอแต่กับเราด้วยแบบนี้ ตั้งเวทีปุ๊บแหล่มาแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ
สร้อยคอทองคำ 1 สลึง
แหล่ก้อยต่อยมาแล้วครับ ขี้ฝ้า คือเป็นจังซี่เนาะ ทำไมต้องเจอแต่กับเราด้วยวะ
มีสิทธิ์ได้สองคน สอง รางวัลที่สองก็ตู้
ว่าแต่ตั้งเวทีขึ้นได้เด้อนี่
รางวัล
มันมีพายุมีหยังอยู่ติพี่น้อง มันคือแหล่คักแท้
ทีวี
แหล่ไปแต่ฝนตก
รางวัล
คักตกแน่แต่แนวนี่ โอ้ย หลังเวทีแฮ่งเป็นขี้ดินอยู่บัดนี่
สามรางวัล
ถ้ามันตกแฮงนี่ก็
ผู้ใดอยากได้โทรศัพท์มือถือ
ขี้ตมก็สิเละเบิดแล้วหลังเวที
จักรยาน
ภาวนาเด้อ อย่าตกเด้อ อย่าตกเด้อ แหล่ก้อยต่อย
ตั้งอยู่ตรงนี้แล้ว
ตั้งเวทีขึ้นจังได๋จังเมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา เมื่อคืนนี่หมอลำซิ่งก็คือจังบ่มีฟ้ามีฝนแปนเนิดเติดอยู่ซั่นเด้
แล้วนะครับ
มื้อนี้คือจังเป็นครึ้มๆ ซั่นเด้พี่น้อง
รางวัลที่ 7 กาน้ำร้อนนะครับ สี่รางวัล
มันแม่นบ่ล่ะ มันคือแหล่มาจังซี่
พัดลมแปด
มาพักอยู่สองมื้อสองคืน คือจังบ่มีฝนมีฟ้า บัดมื้อตั้งเวทีคือจังเป็นครึ้มๆ มา ป๋าไก่สวัสดีครับ มันเป็นจังได๋
ครับ กระติกน้ำแข็ง
นั่นแล้ว มาพักอยู่สองมื้อสองคืน คือบ่มีฟ้ามีฝนซะดอก
มื้อวานหมอลำซิ่งสอดแจ้งก็บ่มี
ก็บ่มี
บ่มี
ก็จังซี่แล้ว
มันจังได๋บ่
โอ้ย สะดอก
ว่าหมอลำใหญ่บ่
คือพ้อแต่กับเฮาแต่แนวจังซี่สะดอก มาพักอยู่สองมื้อสองคืน บ่มีฟ้ามีฝน บาดมื้อนี้มื้อตั้งเวทีจังได๋จังแหล่ก้อยต่อยมาพุ้นบาดนี่
ย่านลม
โอ้ย มึงติละลมมาแล้วเด้บาดนี้ ตายเด้พี่น้องเอ้ย ดำปื้อๆ มาละ ทางพี้ก็กำลังสิครึ้มมาทางพี้เนาะ เมื่อวานนี่แดดแดงๆ แดง
ให้มันตกก่อน ห้าค่ำ
ก็ดีอยู่ครับ คันมันตกก่อน ให้มันตกให้มันแล้วโลด ตกแล้วแล้ว ยามมื้อแลงมาก็ให้เซาซะ คันสิตกอีหลีเด้นี่พี่น้อง คันสิตกอีหลีก็ให้ตกซะ ค่ำมาก็จังเซาตก
ดูการจับรางวัล
แต่ว่าหลังเวทีก็เป็นขี้ดินขี้ดอนนี่ล่ะ
ไปเลย
เป็นขี้ตมขี้ดิน
แต่ถ้าท่านไม่สามารถที่จะรับมาได้
คันตกแฮงหลายก็สิดินจมดินหยังอีก รถคาอีก
สถานที่ให้ตรวจรางวัล
เนี่ย ขี้ดินแดงๆ นี่
ขอรับรางวัล ก็ภายใน 1 เดือนนะเนาะ
พี้แล้วสิเอารถมาจอดพี้ละ ทางข้างเมรุกันหยังพี้ละพี่น้องเอ้ย
ใน 1 เดือน ถ้าถูกแล้ว คืนนี้จะออกรางวัล
เนี่ย
บัตรละ 20 บาท
คิดอีกอย่างหนึ่งก็ดีพี่น้อง มันบ่แดด ทีมงานตั้งเวทีง่าย มันครึ้ม คันคิดอีกอย่างหนึ่งเด้ คันคิดเป็นแบบรายดีก็คือว่า
120 ไปแล้ว
ก็ดีอย่าง ทีมงานเฮาตั้งเวทีมันบ่แดด คิดรายดีเด้นี่ คิดแนวที่ดีนะครับ คันคิดแนวบ่ดีก็ โอ้โห ทำไมต้องเจอแต่กับเราวะ
ก็มีมูลค่า
ขี้ฟ้าเมฆครึ้มมาเลย
นะครับ
เออ แดดออกล่ะ
มา
แดดออกแล้ว โอ้ย ไล่ไปทางพุ้นเด้อปู่เอ้ย ไล่ไปทางพุ้นละ ไล่พุ้นละ ไล่พุ้นละ ข้ามน้ำโขงไปพุ้นละ ไป ไล่ไปปู่เอ้ย ข้ามน้ำโขงไปตกฝั่งพุ้นละ อย่าฟ้าวตกถอ มาอยู่นี่สองมื้อสองคืนละคือบ่ตก บัดตั้งเวทีขึ้นจั่งใดจั่งเหลื่อม แลเข้าบัดเนี่ย
20 บาทนะครับ ขอเรียนเชิญพี่น้องที่เคารพ แล้วก็ช่วยบอกกันประชาสัมพันธ์ด้วย เสร็จแล้วครับ
จังว่า ตั้งเวทีใกล้สิแล้วแล้ว
แล้วก็มา
ขี้ฟ้ากะแลคอยต่อย เอา ลุยๆ ทีมงานเฮาสู้ๆ จวดจ้าดฟาดบึ้ม สู้กันไป สู้กันไป ไคอยู่ดอกบ่แดดปานใดพี่น้อง เอา ถือว่าเป็นผลดี คันสิให้ดีอย่าสะตกเถาะ ให้ครึ้มซื่อๆ นี่ล่ะ ครึ้มซื่อๆ นี่ล่ะ บ่ตกดอก นี่หลังเวที แม่นหยังน้อ ฮ้องกากๆ อยู่ทางพุ้นน้อ ป๊าดโธ่ มาคือครึ้มแท้ อันผู้เก่านั่นติ ตาน้องศักดิ์น่ะ ผู้เก่านั่นบ่ ลาวสิโอนเงินน่ะบ่ อันคันซ่องข่อย ข่อยบล็อกแล้วได้หั่น เออ อีหลี คันซ่องผม ผมบล็อกแล้ว ก็เลย เอา ผมบล็อกแต่โดนแล้ว บ่แม่น คันเว้าถึงว่า คันคนมาโอนอัวมากวนน่ะ ผมบล็อกโลดตั๊ว
ติดต่อทางไหนล่ะ
บ่ฮู้ล่ะ ติดต่อทางไหนล่ะ คือผมบล็อกแล้วแหม
บอกไปเลย บัญชีไปเลย
โอ้ย
เพื่อมันโอนอีหลีจังได๋
โอ้ย เจ้าก็ดีเนาะ เออ เอาบัญชีบอกว่าเอา เออ บัญชีบอกว่าเอา เอา เออ
เอาธนาคารกรุงไทย
คันได้อีหลีจังสิมากราบขอโทษอย่างงาม
เออ เออ นั่น
เออ คันบ่ได้วีเข้าป่าเด้อ คันบ่ได้วีเข้าป่าบอกเลยเจ้าอะ
054 9199 ปิยศักดิ์ ใจกว้างครับ
เอา
อันนี้ของอาจารย์ลอยนะ
แม่น แม่น
เขาโอนมาให้มันเป็นของเจ้าออกเลย
เอา โอนมากันเอาให้เพิ่นละ
เออ คันโอนมา 5,000 ใส่บักออก 2,500
นั่น
ข่อยเอา 2,500 บ่ เออ
เดี๋ยวลุงตู่ อัน 200 ก็เป็นหยังอยู่นี่
เออ เจ้า
เอา 600 ค่าน้ำคนละ 600
เจ้าก็แต่โดนแต่นานละ เจ้าก็บ่ว่าจังไหนเนาะลุงตู่ เจ้าก็ดี เขาแต่โดนแต่นานละแม่
เดี๋ยวเราโอนอีหลีเนี่ย
โอ้
ให้ลุงตู่ออกไปก่อนคนละ 4,000 ให้เขาก่อนไป
นั่นลุงตู่ออกก่อน นั่นได้การบ่บัดนี้เจ้าอะ
เอาลุงตู่ออกก่อนนะ
บ่าวมาหาครับ คนโหดร้าน
โอ้ยเนาะ
วันนี้
เอา พากันไลฟ์สดขายน้ำบ่นี่ มื้อนี้ขายบ่นี่ เออ ขายแล้ว ขายน้ำแล้วพี่น้อง เอาเหมาน้ำแจกทีมงานเด้อ แจกทีมงานคอนวอย แจกทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังเครื่องเสียงเวทีครับ โอ้ อย่ามาเด้อปู่เอ้ย ไปพุ้นละ ข้ามฟากไปทางพุ้นละปู่เอ้ย แหล่ก้อยต่อยมานี่ มาอย่ามาทางพี้เด้อ ข้ามไปทางพุ้นละ ให้ได้ลำได้อันนี้ให้เพิ่นตลอดสอดแจ้งแน่ปู่เอ้ย บักออกมีความหวัง
200 บอกเด้อ
บักออกมีความหวัง บักออกมีความหวังเนาะ เอาเบอร์บัญชีให้มีความหวังเลยสิ
จักแล้ว อาเจียวเนาะ
แม่นบ่
อาเจียวแล้วมันใส่แล้วอุ่นนี่หลี
ติ ก็สิบ่มันกันอยู่ติ ครับ ตอนเย็นแสดงตลกเรื่องอะไร ยังไม่รู้ครับ ยังไม่ได้ถามผู้ใหญ่บ้านเลย แสดงตลกแต่ละวัน
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ใช่ครับ
อ๋อ
แสดงตลกแต่ละวันต้องถามผู้ใหญ่บ้านก่อน
คุณธีรศักดิ์ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มัดได้บ่นั่น เพิ่นถามนะ มัดได้บ่นั่น พ่อใหญ่หาถามมัดได้บ่
มาเลย มาเลย มาเลย
มัดเลย มัดเลย นั่นละ นั่นละ เออ นั่นละ นั่นละ
ล็อกประตูซะก่อน
มัดใส่เลยพ่อ
ล็อกประตูกันไหม ล็อกประตูซะก่อนไหม
พี่มัดใส่ขั้นนั่นกระจกข้างหน้าพี่ก็ได้ มาได้ดอก
โอ้ย จ่อยอยู่
ผู้ใดละฮ้องอยู่ในหั่น
โชเฟอร์ได้นอนอยู่หั่น
เต้ โอ้
ไปกวนโชเฟอร์
โอ้ย บ่ฮ้อนบ่เอานอนอยู่ในหั่น
บ่มี
เจ้าว่าเฮาพักสองมื้อบ่มีฟ้ามีฝน จะได้มื้อไหนจังแหล่ก้อยต่อย
ขึ้นมาแม่โลด
โอ้ย ทำไมต้องเจอแต่กับเรา
เชี่ยวคาดหลายงานแล้ว บ่เป็นจังได๋ นี่เริ่มมาแล้ว
ก็ยังว่าภาวนาเด้อ อย่าสมาตกเด้อ สะดอก ให้ลูกหลานได้เล่น
เป็นถึงหัวหน้าตลกแต่ไม่รู้ว่าจะแสดงเรื่องอะไร งงๆ
เอ้า
ต้องประชุมกันก่อน
เจ้าก็บ่ฟังติ ข้อยเว้าอยู่ว่าหั่นแหม
ต้องหู
เป็นหยังก็ เพิ่นว่าจังได๋ก็ว่าหั่น
เป็นถึงหัวหน้าตลกแต่ไม่รู้ว่าจะแสดงเรื่องอะไร
นั่น งงๆ เจ้าบ่ฟังติ ข้อยเว้าว่าหั่นว่าถ้าถามผู้ใหญ่บ้านก่อน แล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านสั่งสิให้เล่นเรื่องใดก็จังเล่น
ต้องรอผู้ใหญ่บ้านสั่ง
เออ
มาก่อน
เจ้าบ่ฟังติ เว้าอยู่ว่าหั่นซั่นเด้ โอ้ย เงิดแต่เนาะ
คือว่าจะเล่นสุ่มสี่สุ่มห้า สุ่มแปดไม่ได้นะ
แต่ว่าจากเหน็บดักแนมกันเหน็บแนมมาโลดเนาะ โอ้ยเนาะ คนก็ดีเนาะ เจ้าก็บ่ฟังอีหยังเนาะ ข้อยก็ยังว่าถ้าฟังผู้ใหญ่บ้านก่อน ลาวสิให้เล่นเรื่องใด บ่แม่นว่าเป็นหัวหน้าตลกก็สิใส่โลดบ่ เทื่อเพิ่นฮ้ายมาเฮ็ดจังใด
ฮ้ายข่อยเด้
ฮ้ายข่อยไปแล้ว บ่ได้ฮ้ายเจ้าเด้ โอ้ยเนาะ ก็บ่ฟังเนาะ เออ เว้าใส่ไลฟ์สด เว้าใส่คลิปโลดนี่ล่ะ ข่อยหุนหวยเว้ย แต่มันอยากเหน็บอยากแนม มันผู้เหน็บแนมก็ได้ จักแต่มันได้มีความสุขอีหยังซะนี่ โอ้
เอาโอนมาแล้วเหมือนกันนะครับ โอนมา
<laughs> พี่น้องครับผม คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณครับ